พี่เจนนี่
นี่เลยเตรียมไว้แล้ว
เธอจุ่มด้วยไหม
เตรียมอ๋อมาก็ได้มาหนึ่งจุ่มจุ่ม
ไม่โอ๊ย เดี๋ยวเขาจุ่มเองมา เธอช่วยเขาด้วย
อ่ะจุ่มจุ่มมาถ้าน้องว่านได้ตัวสีฟ้าเจนนี่จะซื้อต่อ
และถ้าถ้าหนูได้ตัวสีฟ้าพี่เจนนี่ซื้อต่อหนูจุ่มอีกจุ่ม
โอเค
โอเคปะจบ
เดว
แต่ถ้ามันไม่ใช่ตัวที่เราจะเอาทั้งคู่ล่ะเธอ
ก็พอแค่นั้น
ก็จบแค่นั้นใช่ไหม
เออก็จบแค่นั้นไปไปไปอ่ะ
โอเค มา
A few minutes later.
มีคนมีหลังบ้านหลังไมค์มาว่าจุ่มเพิ่มอีกหนึ่งจุ่ม เพราะว่าอะไรทำไมอ่ะ หล่อชอบหรอสีเนี้ย
ชอบเหรอ
เอาหรอโอเค
ฮะ
ได้ทุกคนค่ะ พิเศษพิเศษ ทุกคนคุณก้องกิจบอกว่าหัวเราะเกรงใจคนข้างๆ <laughs> อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
เอ็นดูเอ็นดู
เราได้สิทธิ์อีกหนึ่งจุ่มเนื่องจากว่าวันนี้เราตั้งใจทำงานกันมากนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราใส่น้องก่อน เราตั้งเราสู้
เราสู้
ต้อง
เพื่อสีชมพูนะคะ อ่าเธอเธอจะเอาหรือเปล่าถ้าเธอไม่เอาเขาจุ่มเอาคนเดียว
เอาเอาเอามา มา
นะคะ
อ่ะ
อ่ะ
ไปต่อไปต่อหมดกล่องหมดบล็อกแล้วเนี่ยหมดบล็อกแล้วเนี่ยอ่ะ
หมดกล่อง จุ่มละห้าร้อยทุกคนตัวนี้เป็นคอใหม่แล้วขนน้องเป็นกำมะหยี่ด้วยนะเรื่องของเรื่องอะ
อ่ะเธอเลือกก่อน เธอเลือกเลย
เธอคือฉันอะหมดหวังไปแล้วนะจริงๆ
ฉันจะเลือกแบบหลับตา
เอออ่ะ พี่บิลลี่พี่บิลลี่
พี่บิลลี่สนใจไหมคะ
สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน ใครอยากได้ตัวไหนตัวนี้จุ่มละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะ
โอ้มาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยเพียง
ขอให้เราได้สีฟ้าหรือสีชมพูสักหนึ่งคน
จุ่มจนหัวฟูเลยอะตอนนี้
ใช่
ทุกคนพวกเราแบบจุ่มจนหัวฟูเลยนะ
ใช่แล้วเราจะบอกว่าทุกคนค่ะพรุ่งนี้นะเราอยู่กันถึงเที่ยงคืนยาวๆจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
อ่านี่อ่ะอีกแล้วดิฉันเห็นก่อนอีกแล้ว
ฉันรู้ของเธอเป็นสีเขียว
เธอคืออย่าพูดอย่างนั้นคือมันเหมือนจะใช่ เพราะว่า เพราะว่าฉันเห็นฐานสีชมพูมันมาแล้ว แล้วตอนนี้ฐานสีชมพูมันเหลือตัวเดียวคือสีเขียว แล้วตอนนี้ฐานสีชมพูมันเหลือตัวเดียวคือสีเขียว ไอ้บ้าเอ้ย เขียวอีเลย
เขียวเลยใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ตัวนี้ เธอ เธอได้สีอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันขอได้ไหมอ่ะ
ให้น้อง
แล้วฉันจุ่มสีเขียวเธอทุเรศมาก
เฮ้ย เฮ้ย
มือเขียวมากอะไรอยากจะฟาดมือตัวเองเธอ
ได้ได้ได้สลับกันเพื่อน้องเพื่อน้อง
พี่เจนนี่น่ารักที่สุดในที่สุด
ให้น้องได้แบบว่านอนหลับฝันดีวันนี้เอีอไม่งั้นไม่งั้นน้องจะแบบสีสีไม่เอาสีเขียวไม่เอยขับรถไม่ได้ไม่มีแรง
สมหวังสักท แล้ว เราพี่เจนนี่ได้สีเขียวไปอะทุกคน
ได้ไม่เป็นไร
เธอเธอชอบสีเขียวหรือเปล่า
<laughs>
คือฉันบอกแล้วตั้งแต่แรกว่าไม่อยากได้สีเขียวแล้วก็จุ่มใส่สีเขียวตลอดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร สีเขียวก็น่ารักดีอ่ะ
เซ็ง แต่ว่าตัวเนี้ยน่ารักมากเลยทุกคนพี่เจนนี่ก็ใจดีมากๆด้วย
เราจะแกะให้ดูนะคะทุกคนเราจะแกะให้ดู
ใช่ เฮ้ย
นี่เลย
เธอดูขามันดิ
มัน
ดูขามันดิ
มัน มันก็ไม่ได้แย่
เธอขาตัวนี้เธอ
น้องขาแบบว่า ทุกคนดูความแบบว่าขาน้องอะ โอ้โห
เธอฉันเห็นตัวนี้ฉันนึกถึงใครรู้ป่ะฉันนึกถึงเธออะคือพี่เจนนี่อะเขาชอบทำท่านี้ทุกคน
ฉันชอบเล่นโยคะไง
คือพี่เจนนี่เขาทำได้อย่างนี้จริงๆ แล้วขาเขาไปถึงหัวเลยนะ
เออ เกินไป <laughs> อุ้ยน่ารักมากทุกคน
ทุกคนค่ะ เขาจะบอกว่าเราอยู่ประเทศลาวครับ เอาไว้ผมไปไทยจะไปซื้อที่หน้าร้าน
อ่า ได้เลยค่ะ
ยินดีมากๆเลยนะคะ ยินดีมากๆเลย แวะมาได้ตัวนี้คือน่ารักมาก
น่ารักจริงๆอ่ะมาบอก
มา
ทุกคนเลย
ถึงถึงเวลาแล้วแหละ สมควรแก่การแล้วตอนเนี้ย
สมควรแก่การวันนี้ก็ได้น้องไปครอบครองทุกคน
คือ คนละหนึ่งพี่เจนนี่เธอเหมือนแบบตกระกำลำบากไปกับฉัน
เออ ไม่เป็นไร
คือ คุณทิพย์บอกกลับบ้านถูกนะคะ ถูกแล้วค่ะวันนี้ได้ตัวสีชมพูมานะคะ ต้องขอบคุณคุณทิพย์แล้วก็คุณเจนนี่นะคะ ไม่งั้นน่าจะขับรถไม่ถูกนะคะ
เย
กลับบ้าน้ไม่ได้นอนมันอยู่ที่นี่นะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องมาใหม่
ใช่แล้ว